เฮ้ยไอ้เหี้ยโบกี้ไลออนมาเล่น อาร์ โอ วี เหรอวะ
เฮ้ย
ใช่
โบกี้ออนไลน์วะ
โบกี้ออนไลน์เนี่ย
<laughs> โบกี้ออนไลน์
โอ้ลงใจเลยเนี่ยนี้ลงลงใจ
ลงใจเลย
I have seen the face of evil.
โอ
สรุป้เอาตัดเลือดดีไหมวะ
ยปวดจนเป็น ไว้จนเป็นไส้ใน
โอ้โหเคลียร์คลิปไวยังวะ
ไหนดิบ่อน้ำมันกูแรงนัว
<laughs> หมดน้ำมันนะ
Stand your ground.
เฮ้ย
แม่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเยอะอีก เยอะว่ะโอ้โหเหี้ยเจ็บเลยกูเจ็บตัว จบบนนะ
อืม ใครป่าวะลืมดูเลย
เอเลนดอร์
มันไม่เอา skill punish มานะทำไมวะ
เอาไม่ใช่เอเลนดอร์เหี้ยใครวะ มันลืมมา มาดิเอเอเลนดอร์อะ
My life for my people.
เหมือนไอ้กรณ์
<laughs> เอา
เอา
เร็วมาเหรอ
อ๋อลืมมาลืมลืมพกมาเนาะ
รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่ามันเล่นสูตรใหม่วะ
อืม
โอ้ยมันต่อให้เราหรือเปล่าวะ
ต่อให้ว่ะ
โอ้ย
Have faith in your strength.
ซูเปอร์แมนหายนะซูเปอร์แมนหาย
ล่างสามตัวนะ
ซูเปอร์แมนอยู่บน
เฮ้ยมัน
จบบนนะพี่
เอเอเอเลนดอร์ก็อยู่บนด้วยเอเลนดอร์อยู่บน ล่างน่าจะอยู่แค่นั้นแหละสองตัวนั่นแหละ
I have seen.
อ่าเหมือนเห็นเหมือนเห็นเมฆกำลังเดินลงไปล่างอ่ะ
Enemy has been defeated.
นั่นไง
เราไปกลางเราไปกลางต่อก่อน
เอเลนดอร์อยู่นี่กับซุปอยู่นี่เอเลนดอร์กับซุปเอามังกรเล็กอยู่ เอาไหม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 เนี่ยเอเลนดอร์น่าจะกำลังเข้ากลางเนี่ย
เฮ้ยมันมันเอามันมันให้เอานั้นไปก่อนไอ้มันมันมันจะมาก่อนไอ้ก่อนไอ้โอ๊ตมันจะมาก่อน
ตีมันตีมันอีกทีนึง โอ้โหไม่ถึงว่ะโอ๊ต
พี่มันจะตายพี่
กล้ามเนื้อรู้จักกล้ามเนื้อไหม
You have defeated an enemy.
ตายไหมตายไหม
ตายตาย
พลังกล้ามเนื้อเมื่อกี้เนี่ย
เราไม่ปล่อยให้มันตายเราไม่ปล่อยให้มันหนีรอดหรอก
มัน อ่ามันกดเกิดนะเมื่อกี้ในเอเลนดอร์
ตีให้มันใช้งานไป
ให้มันใช้เนาะ เจอกล้ามเนื้อเข้าไปเมื่อกี้นี่ เมเอเลนเมเอเลนดอร์กำหมัด
Stand your ground.
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสับหน้าซุปตรงกลางอ่ะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเอเอเอโรเลออนมัวทรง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 เนี่ย
ตัดหน้าเลย
โอ้ไม่มั่วไม่มั่วมันเช็คแล้วว่าเราอยู่เนี้ยไอ้มึงไม่ไปเคลียร์คลิปกลางอะไรกด
ไม่มั่วนะ เอาเหรอ
อ้าวกูคิดว่าเพื่อนไปเคลียร์
แล้วใครมั่วทรงมาเยอะเนี่ย
ไม่เห็นเราไม่เห็น
Holy splendor!
สองวิเมื่อกี้นี่
เฮ้ยน้องเราเข้าเลสไปแล้วเนี่ย
สี่ตัวเลย
ยืน
My life
ไป
ยืนตรง
for my
ไปไป
มันอยู่ล่าง
ที่ลง
people.
สี่ตัวเลยพี่ชาย
แวดวิ่งมาแล้ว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 
อุ้ยหืม
สับแล้วสับแล้ว เฮ้ยเอ้ยมัวทรงมัวทรงอย่างนี้มัวทรงมัวทรง
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
เอาอ่ะไม่เอาเหรอไปแล้วเดินทางนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้
Scorching brand!
โอ้เหี้ยซุปปิ๊กว่ะ
เมื่อกี้แม่งโรลิออนแม่งโคตรใจเลยว่ะแม่งวางอติแล้วโดดเข้ามาสี่ตัว
เรามีล้างแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ของจริงเราเลออนอ่ะ
Have faith in your strength.
แต่เรามีการรีเซ็ตถีบ่อน้ำมันอยู่อะ
Ultimate is not ready.
สู้ไม่ได้หรอกอืมสู้ไม่ได้หรอกบอกเลย
โอ้ตายปะวะสวย
An enemy has been defeated.
กำลังไปกลางนะ
โอ้แตกนะ
I will.
An ally has been
แตก
มันในป้อมมัน
defeated.
ใน ป้อมเหรอครับ
อุ้ยสวย
ในป้อมไงก็แตก
มันป้อมเขา เฮ้ยมันจะกลับมาบูไหมบู
น้องก็โหดเกินน้องก็
บูขึ้นเนี่ยบูขึ้นเนี่ย
น้องชัด
บูขึ้นเนี่ยมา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 
มาดิมาดิมาดิ
สับสับแล้วสับแล้วเนี่ย
สับเลยสับเลยงั้นแหละ กดบูไว้กด
เอาคนก่อนไปเลยเนี่ยตีมัน เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วสับแล้วสับอีกทีนึง
ออกออกมา
เต้
ซุบมาซุบมาซุบมา
ซุปมา ซุปมาซุปมาตรง
สับแล้วสับแล้ว
มึงเห็นไหมมึงน่ารำคาญไหมมอทอสอะเวลามันโดนไล่อะไอ้สัสโคตรน่ารำคาญจริง
I have seen the face of evil.
ใครโดนไล่อะ มันมีประสบการณ์มาแล้ว
เปิดฮาตาลีแล้ววิ่งอ่ะ
เออเปิดเปิดพัดลมเบอร์สามอะ
Kin.
เอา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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันก่อน
อือหอกลอยไปมันไม่โดนใครเลยวะ
You're done!
โอ้โหเอ้า
น้องโอนั้นป้อมเขา
An enemy has been defeated.
ไอ้ก่อนฟ้าหอกเราคนนี้เลยอันตีฟรีพอดีเลยปะ
Ultimate.
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราโยนกันหรือเปล่า
An ally has been defeated.
เฮ้ย เดี๋ยวกูป้อมล่างก่อนนะเข้าไปกลางเดี๋ยวกูไปเคลียร์กลางให้เขาป้อมล่างก็ได้ อ้าว
อืม โอ้ตายเฮียโอโบกี้ไลออนเจอไปดิ
เข้าป้อมเลย เฮ้ยเนี่ยซูเปอร์แมนไปกลางแล้วเนี่ย
ไลออน
มีสับนะมีมีสับนะ
ไม่ไล่มันมาดิ
Holy splendor!
มันมันไม่เอาแล้วอ่ะมันไปแล้วหนีแล้ว
กลัวมันกลัวเราแล้ว
มันกลัวแล้ว
อืม
เสียประสาทแล้วเนี่ยจริงๆนะ
เฮ้ยป้อมกลางได้เนี่ยไอ้เหี้ยแต่ไม่มีใครเอา เฮ้ยโอ๊ตฟ้ามันจะแตกยังวะ
ไม่มีพันนิดไหมไม่มีพันนิดกด เอาได้นะเนี่ย
กำลังไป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 
Have faith in your strength.
เอ้ยเอ้ยโรยออนกดอันติแล้วนะ เอาไหมกลางเนี่ยเอากลางไหม
เอาดิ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 ไล่มา
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ultimate.
กูบัวป้อมนะ
เฮ้ยมีสับนะมีสับนะ
จะแตกไอ้เหี้ย
Your team has
ไม่มีไม่เอา
สับ
ไม่ไม่บวกแล้วถอยแล้ว
destroyed a tower.
สับสับไม่ได้เนาะมันน่าจะโยนเนาะเมื่อกี้เนี่ย
อืม โอ้ยโอ้โหเหี้ยโคตรแรงเลยเป็นกลโอ้โหวิ่งเข้าไปอีกดิวิ่งเข้าไปอีกดิลึกนี่หน่อยลึกลึกหน่อย
หมดแล้วหมดแล้ว
เออไอ้กาลีอ่ะ
เรามัน กลัวหมดแล้ว
กระสุนไม่ถึงเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยแขนสั้น
โอ้ลึกแล้วลึกแล้ว
ได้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 มามามา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอาบนดีกว่า
Scorching Brand. I will have order.
เอ้ยซุบซุบซุบหลังซุบหลัง
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหไม่ตายไว้เฮียเออ
You're done.
Dominating.
โอ้มันโดนมีดมึงแทงไปหลายดอกเลยวะไอ้กด
เจ็บมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยเป็นเม่นแล้ว
บอกแค่ บอกแค่ว่าป่วยนะโดนกาลีไปทีเอ้า
เดี๋ยวก็ตายเนี่ย
กูกูมันวิ่งมามันวิ่งมาหากูมันวิ่งมา
I have seen the face of evil.
มันไม่วิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยถ้ามันวิ่งมาเจ็บแน่นอน
ชัวร์กูกดอันตีรอละ
เอามังกรไหม
เฮ้ยมันไม่มีพันนิดเนี่ยมันฟาร์มฟ้าอีกแล้วเนี่ย
Stand your ground.
โอ้โหเฮียจะตายแล้วเอ็นดอยสัตว์เอ้ย โคตรเจ็บเลย
เอ้ยปืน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 
Have faith in your strength.
ตีตีตีอยู่ตีตีอยู่
An enemy has been defeated.
โอ้ไปแล้ว
น้องโอปั๊มเขา
Holy splendor!
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ป้อมกลางมาป้อมกลางเลยนะ
อุ้ยโอ้โหโคตรแรงเลย
เฮ้ยกาลี top เซิร์ฟนี่หว่า
เอ็นดอมมั่วทรงว่ะเกมเนี้ย
Team has destroyed a tower.
โยนจัดเลยเพนพันนิดไม่เอามาแล้วท้อแล้วมั้ง
ขี้เกียจเล่นแล้วมั้ง
อยากมีตอนนี้ตอน
ป้อมล่าง
โอ้
ตอนนี้มีสับนะ
ป้อมล่างป้อมล่างไอ้ป๊อปไอ้
ไปเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง จะโดนลุมไหมวะเนี่ย
เพื่อนโดนบับบับ
เดี๋ยวโผล่ไปอีกเจอห้าเจอสี่ตัวอีก
ไอ้เหี้ยป้อมบนไอ้สัตว์
Your tower has been destroyed.
เอ้ยเนี่ยมันอยู่ล่างเพียบเลยเนี่ย เอา dark เลย เอ้ยมันเอ้ยมันกำลังไปไปบนนะ
เออไม่ทันแล้ว
ปิดไหมปิดไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าหลังให้
Glorious future.
ตายไปแล้ว
มันมันมันน่าจะเข้าป้อมไปแล้วถอยไปแล้ว
เออเอาไปเคลียร์คลิปแล้วก็มึงอะ เดี๋ยวมันก็มาหามึงนะไอเรนดอร์มันหิวมึงแล้ว วิ่งวิ่งมาทางนี้นะ
ป้อมได้ป้อมได้
เฮ้ย flicker ได้ยินเสียงไอ้ flicker เมื่อกี้เนี่ย
ไม่มี
ไม่ไม่ฝั่งมันฝั่งมันเมื่อกี้เนี่ยฝั่งมัน
เหรอ
ไม่รู้ว่าโรลิออนหรือตัวอะไร flicker เมื่อกี้เนี่ยแต่ว่ามีอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
Scorching Brand.
อืม
เฮ้ยเอเลนดอร์เอเลนดอร์
อุ้ยเอเรนดอร์โอ้โหเกือบตายเหี้ยเมื่อกี้นี่ ที่ถ้าโดนหอกนี่คือแตกเลยนะ
Your team has destroyed a tower. Legendary!
ใครจะเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิชนะสิชนะ
อื ม เฮ้ยเล่นด้ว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 ยรอก่อน นี่นี่ตีคนก่อนฆ่าคนฆ่าคนเราฆ่าคน เฮ้ยเนี่ยในป้อมเนี่ยในป้อมเนี่ยมาเนี่ยเอา
แปดแล้วคลิปมันเยอะเกิน
มั่วใจเจอ กาลีกูเข้าไปเป็นไงเล่ากระสุนร้อยแปดนัดเนี่ยที่
เจอเศรษฐีบ่อน้ำมันเข้าไปมีเนี่ย
โอ้โหจะฆ่าไม่ตายสักตัวได้ที่สี่
เฮ้ยโบกี้ไลออนตัวจริงนี่หว่า
จริงไหมนี่
ใช่ไหม
เธอลองคำแมวซองดิ
ไม่จริงหรอก
เอาเหรอเดี๋ยวดูกันนี้
นะ
คำแมว เออเธอก็มีเหมือนฉันด้วยว่ะ
อ่าครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง นายพี Channel ด้วยนะครับผม ส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบายไปแล้วครับ